ถ้าคุณเคยเห็นฉลามตัวนี้อย่ากลัวมันเลยนะ ให้มันกอดคุณสักทีเถอะเพราะจริงๆแล้วมันน่าสงสารมาก โชคดีที่มีเด็กชายคนหนึ่งกับแม่ของเขาเจอมันทันเวลา และตัดสินใจช่วยเหลือมัน ขณะที่ฉลามนอนบาดเจ็บอยู่ ความคิดของมันย้อนกลับไปถึงความทรงจำที่เจ็บปวด ตอนที่มันถูกจับด้วยอวนของมนุษย์ มัดแน่นและไร้ทางหนี แต่เมื่อมันเห็นเด็กชายคนนั้นค่อยๆพันแผลให้ด้วยความอ่อนโยน ความกลัวของมันก็เริ่มจางหาย มันรู้สึกได้ว่าเด็กคนนี้จะไม่ทำร้ายมัน จากวันนั้นฉลามก็ตามเด็กชายกลับบ้าน เขายังมอบรองเท้าไนกี้ให้มันหนึ่งคู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชื่อใหม่ของมันคือไนกี้ชาร์ก พวกเขาทำทุกอย่างร่วมกัน เด็กชายเล่นวิดีโอเกม ส่วนไนกี้ชาร์กก็นั่งเชียร์อยู่ข้างๆ หรือบางทีก็เล่นด้วยกัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในวันเกิดของมันเด็กหนุ่มเตรียมเค้กมาให้ฉลอง แต่ไนกี้ชาร์กดันจามแรงจนเค้กปลิวกระจาย ทั้งคู่หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความผูกพันเริ่มจางหายเพราะเขาเริ่มมีความรัก แฟนสาวของเธอก็สามารถดึงเด็กหนุ่มให้ห่างออกไป ทิ้งให้ไนกี้ชาร์กอยู่อย่างเดียวดาย มันรู้สึกเหมือนถูกลืม วันหนึ่งเมื่อเด็กชายกลับบ้าน เขาพบว่าไนกี้ชาร์กแอบเล่นเกมของเขา และใช้เงินในเกมซื้อไอเทมต่างๆ จนเงินของเขาหมด เขาโกรธจัดและด่ามันอย่างรุนแรงไนกี้ชาร์กที่หัวใจแตกสลายจึงตัดสินใจกลับคืนสู่ท้องทะเล บ้านที่แท้จริงของมัน มันว่ายจากไปอย่างเงียบงัดด้วยหัวใจที่เจ็บปวด เมื่อชายหนุ่มรู้ตัวว่าเขาผิดมันก็สายเกินไปแล้วไนกี้ชาร์กถูกจับอีกครั้งด้วยอวนของมนุษย์ วันต่อมาในขณะที่เขานั่งกินซูชิคำแรกเข้าไปในปาก แล้วเขาก็ต้องคายออกมาทันที เพราะในคำซูชินั้นมีรองเท้าไนกี้อยู่ด้วย และในวินาทีนั้นเอง ความเสียใจที่เขารู้สึกก็แรงยิ่งกว่าสิ่งใดในชีวิต